ครับสวัสดีครับFC ช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ทางช่องเองนะครับก็จะมา พูดถึงมาเล่าถึงความคืบหน้านะครับ ในการทำเพลงของช่องนะครับที่ ให้ทางอาจารย์เกียรตินะครับหรือครูเกียรตินะครับ ช่วยทำเพลงให้นะครับ ท่านก็เป็นอีก บุคคลหนึ่งนะครับที่มีความรู้ความสามารถด้านการทำเพลงนะครับ ก็ทีแรกนะครับได้พูดคุยกันว่าจะประมาณปลายเมษาเนี้ยนะครับจะได้ ฟังเพลงของช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงซึ่งผมแต่งไว้เมื่อ4 ปีก่อนนะครับก็ได้ เพิ่งได้นำเนื้อหานำเรื่องราวต่างๆนะครับจากประสบการณ์ชีวิตจากประสบการณ์ตรงของตัวผมเองนะครับมาเล่าเรื่องราวผ่านบทเพลงนะครับ ของทางช่อง ทีนี้นะครับ พอคุยกันไว้ว่า จะเป็น ปลายเดือนเมษายนนี้67นะครับ พอดีได้สอบถามท่าน ครูเกียรตินะครับเมื่อวานนะครับ ท่านก็บอกว่าก็คืออยากให้อะไรมันลงตัวนะครับอยากให้เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับท่านก็เลยได้ปรับ ทำนองเนื้อหาของเพลงให้ นะครับก็เลยน่าจะจากเลื่อนจากเมษายนนี้นะครับเมษา67เนี่ยเป็นเมษาเป็นพฤษภา67นะครับก็ จากที่เคยแจ้ง FC ไว้ว่าจะเป็นประมาณ เมษายนนี้นะครับก็ต้องเลื่อน ออกไปนะครับเพื่อให้เพลงเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับแล้วก็ ดนตรีเป็นของทางแนวอีสานนะครับก็คือจะเป็น ศิลปะพื้นบ้านของทางอีสานล้วนๆเลยนะครับก็จะเป็นโหวดพิณแคน นะครับ ตรงนี้ทางทีมงานของครูเกียรตินะครับก็ท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ดูแลเรื่องนี้ให้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับก็ขอบคุณท่านครูเกียรติมากนะครับที่ดูแลเรื่องนี้ให้กับทางช่องนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับไม่ได้มีความรู้ด้านดนตรีนะครับแต่ว่าได้รวบรวมประสบการณ์นะครับ ที่ผ่านมาในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการ เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราว นะครับในการทำช่องนะครับ จาก ที่ได้ ไปถ่ายทำมานะครับแล้วก็จากประสบการณ์ตรงของตัวผมเองนะครับผ่านเรื่องราวผ่านบทเพลงนะครับจึงได้เขียนบทเพลงเพลงนี้ขึ้นมานั่นก็คือเพลงช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงก็เป็นเพลงประจำช่องของช่องผมเองนะครับก็อึดใจเดียวนะครับ ก็เราก็ปรับก็แก้นะครับอยากให้ออกมา ดีที่สุดนะครับ ก็ น่าจะเป็นเดือนหน้าครับได้ฟังแน่นอนทีแรกก็คิดว่าเป็นเมษาเนาะ พอคุยกับท่านอาจารย์เกียรติบอกว่าก็อยากให้เพลงนี้ออกมาแบบให้เป็นมืออาชีพมากที่สุดนะครับก็ ก็เลยขอแจ้ง FC ไว้ว่าน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ ทีแรกว่าจะเป็นปลายเมษาเนาะ ก็ ค่อยอึดใจนึงนะครับ เพราะว่าเพลงนี้แต่งมาแล้ว4 ปีนะครับ ได้มีโอกาสได้ทำเพลงนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์เกียรตินะครับ หรือครูเกียรติของเราเนี่ยครับเป็นครูเพลงนะครับท่านก็มีความรู้มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ก็เลย ขอความอนุเคราะห์นะครับ ขอความกรุณาจากท่านนะครับ ได้ช่วย ทำเพลงนะครับ เรียบเรียงเนื้อหาหรือว่าเพิ่มเติมนะครับ ในรายละเอียดที่ขาดตกบกพร่องของเพลงไปนะครับ ก็ขอบคุณท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็อึดใจเดียวนะครับ ก็ ขอแจ้ง FC ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็จะอัปเดตเนื้อหาของเพลงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าถึงขั้นตอนไหนอะไรยังไง เดี๋ยวถ้า อัด นะครับห้องอัดในเบื้องต้นหรือว่าเพลงเสร็จในประมาณไหนก็จะอัปเดตให้ FC ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน นะครับ ครับสำหรับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับ ให้ทางช่อง ตลอดมานะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆประสบการณ์นะครับ หลาย ๆ พื้นที่ที่ทางช่องได้เข้าไปถ่ายทำล้วนแล้วเป็นครูของทางช่องนะครับ ที่ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาช่วยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ครับเพราะช่องของเรานะครับช่องนี้คือช่อง วิถีคนบ้านๆนะครับ หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็เจอกันคลิปหน้า แล้วก็จะมาอัปเดตเรื่องผลงานเพลงของช่องต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ